ไอ้ที่เห็นยังให้น้องลูก ใส่รองเท้า นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ไอ้ที่ใส่รองเท้าให้น้อง สิพาไปใส่พาน้องไปเห็นยังน้อ ณณาจะไปทำอะไรคะ เราจะพาไปเก็บไข่ค่ะ เก็บไข่ไก่ค่ะ
เรียบร้อย
ค่ะ ไป พี่ออกทั้งพี่ เออ ไปได้บ่ลูก นี่จ้า ไปเก็บไข่ก่อน ไข่ไก่ ไก่อัน สั่งไก่สาวมาจ้ะ สั่งมาตอนกลางเดือนธันวา อันนี้มันกับวันที่ยี่สิบ สั่งมาได้เดือนหนึ่ง ไปเปิด นี่แม่เอาเข้าไป ไป
เอ้ย
เข้าไปมีหมูหอม <laughs> เลี้ยงหมูก็เลี้ยงไก่อยู่ไว้ไก่กัน นี่จ้ะ หมูเนี่ยมาเลี้ยงในเดือน เดือนกลัว หมูกับไก่อันไหนมาก่อนกันที
ไก่
ไก่มาก่อนบ่ไป ไก่มาก่อนเอ้า
เออ
ไก่แม่คือเอามา ไปเข้าไป เปิดประตูครับ ไปเข้าไปลูกไปมึงแม่พาเข้าไป
ย่านะ
มึงแม่พาเข้าไป
ให้แม่ ให้แม่เอาไว้ก่อน
อ้าวเข้ามาเข้ามา โอ้ยขี้ไก่เต็มเลย นี่ไงคะ
ยอดก็อีกที
อานาเข้ามา อานาเข้ามา เข้ามาค่ะ
ระวังระวัง ระวังไก่เตะเด้อ
มเตะดอกน่ารัก ไม่ปิดไว้เดี๋ยวไก่ออก
เฮ้ย
อุ้ย
เพื่อกลายเป็นนอนกองเลย
เฮ้ยไก่เยอะแยะเลย อันนี้ไก่ ซื้อไก่สาวมาจ้ะคุณน่ะมันกำลังแย่งกันไข่ มันกำลังแย่งกันไข่
ไม่ไหนว่ามีเลย
มันมาในไข่หรอมั้งนี่มันยังเศร้าอยู่ ใส่เบิ้ง สั่งมายี่สิบตัวจ้ะ ตัวละ ร้อยเก้าสิบบางทีบางที ตัวละร้อยเก้าสิบ ให้เด็กไข่เถอะ นี่คุณน่ะมันไปแย่งกันยวนห้างผุน
มันมีมันมีไก่ตัวไหนอยู่ของไหนเลย
สั่งมายี่สิบตัวสั่งมาได้ประมาณ เกือบพอเดือนแล้วจ้ะมันก็เริ่มไข่ละ แล้วมาเบิ่งว่ามือนี้มันสิได้จักหน่วย
ร้อย
นี่อาหารก็มัดไว้
ยี่สิบ
อัน ห่อยไว้เอามาเทไว้ให้มันจิกกิน นี่จ้ะ น้ำเขากะ ใส่ถังแล้วก็ใส่อัน วิตามินให้พร้อม เดี๋ยวค่อยมาดูเนาะเขายังไข่อยู่เดี๋ยวค่อยกลับเข้ามาใหม่จ้ะ เขายังไข่อยู่บ้านเดี๋ยวแล้วไปเราออกไปกันไปเดี๋ยวค่อยเข้ามา ให้ให้น้องๆทำภารกิจให้เสร็จก่อน น้องๆยังไม่เสร็จภารกิจ ไปเก็บไข่ สายแล้วมันน่าจะไข่หมดแล้ว ไป เข้าป้าย แม่เข้าไปก่อนมา โอ้น้องนาเข้าไปได้เหรอลูก เอาเดินเดิน ไปดูไข่ดิปะ เอากระตาของจนพ่อมันเข่าบ่ได้ <laughs> ว่าอีหลาเข่าบ่ได้บ่ลูก ถอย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 เดี๋ยวเจอลิตตะกร้าบินนะลูก เดี๋ยวตะกร้าบินพี่นานาจับให้นะลูก ไปไป ลบลบลบ ไก่หลบสิมีกี่ไข่มีกี่ใบ ไข่มีกี่ใบ อุ้ยยังไข่ไม่หมดเลย สองสี่หกแปด มาเก็บระวังมันแตก เบาๆนะคะ
เปิดได้
อืมเก่งจังเลยลูก ฟาดเก่งจังเลย เอาแม่ไล่ให้เอาแม่ไล่ให้
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยเอาแม่ไล่ให้ อาเก็บเอาน้องอาเก็บลูก มันไข่บ้านสุดบ้านี่ นาทีนาทีไม่ต้องห้อง
อยากไป
น้องยังบ่ห้องเลย ค่อยๆวางนะระวังมันแตก
แม่เคยกัน
เออสาม สี่ แม่ไล่ให้แม่ไล่ให้ เอาแม่ช่วยเก็บโอ้นะคือว่างแห้งติดตบหล่น มาเก็บค่ะระวังขี้ไก่นะลูกเอาแม่ช่วยเก็บ แปดลูกเองอู้คือว่างแห้งเหรอหนู อ่ะนาทีอ่ะขี้ไก่เลยนี่อ่ะค่อยๆวางบางเบาๆลูก วางเบาๆเออ มันไข่บ้านสุดหมู่บ้านมันคือได้สิบหน่วยอยู่
เรื่องว่างงานบ่
จ้ะ อ่ะน้องทีพาน้องออกไป มันเพิ่งเริ่มไข่จ้ะ ไก่มันไก่สาวมันเพิ่งเริ่มไข่ หมู่บ้านได้สิบเบอร์ดีได้แปดหนึ่ง ทั้งหมดยี่สิบตัวนี่จ้ะ เพิ่นไข่บ้านได้สุดป้าออกไป ป้าพาน้องเอากระต่ายออกกระต่ายกระไข่ออกไป ให้แม่ซ่องมึงกระต่ายหน่อยกัน ฝากติดตามนานาด้วยนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะเดี๋ยว บาย <laughs> มีบ่ห้างนี่ หมู่บ้านมันสนอยู่หน่วยหนึ่งบ่มี คือได้แปดหนึ่งเนาะ นี่จ้า สั่งสั่งไก่ในฟาร์มเขาเพาะมา จ้าเอาน้องไปได้ลูก อ่ะหิวหิวกระตาซะโอ้ยหิวแห้งแต่ <laughs> นี่จ้ะสวยอยู่ได้ไก่ไก่มันสมบูรณ์ดีจ้ะ ฝากติดตามด้วยนะคะคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อน